สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับอัปเดตข่าวสารทองคำรอบค่ำรอบปิดตลาดมาอัปเดตกับทาง TEWAN Channel นะครับ ส่วนของวันนี้ราคาทองคำในประเทศไทยได้มีการอัปเดตทั้งหมดนะครับสี่ครั้งซึ่งทั้งวันราคาทองบวกมาห้าสิบบาทครับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทขายออกที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทขายออกที่ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาททองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบ บาทขายออกที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทในส่วนของค่าเงินบาทเคลื่อนไหวที่ระดับ สามสิบสองจุดเก้าหก บาทต่อดอลลาร์ดัชนีเงินดอลลาร์ เก้าสิบห้าจุดเก้าหก จุดส่วนราคาทองโลก Gold Spot เคลื่อนไหวที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับท่านผู้ชมในส่วนของข้อมูลข่าวสารราคาทองคำซึ่งที่น่าติดตามก็จะมีในส่วนของกองทุน เอส พี อาร์ Gold Share นะครับกองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกยังเดินหน้าเข้าซื้อทองคำต่อเนื่องในวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ ยี่สิบหก มกราคมซึ่งได้ซื้อทองคำเพิ่มอีก สี่จุดหกห้า ตันที่ระดับราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์หลังจากเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ซื้อทองคำมากถึง ยี่สิบเจ็ด ตันมากสุดในรอบกว่า สอง ปีซึ่งปัจจุบันถือครองทองคำที่ หนึ่งพันสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ตันการซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องของ เอส พี ดี อาร์ สะท้อนกระแสเงินทุนที่ไหลกลับเข้ากองทุน อี ที เอฟ ทองคำท่ามกลางการลดของสินทรัพย์เสี่ยงไม่ว่าจะเป็นดัชนีตลาดหลักทรัพย์และคริปโตเคอเรนซีขณะที่ราคาทองคำยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันหลังสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนสอกเข้าปะทุและอัตราเงินเฟ้อยังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ดีต้องรอฟังผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐในคืนนี้ว่าจะออกมาในรูปแบบใดเฟดประกาศขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดในเดือนกุมภาพันธ์หรือขึ้นทันทีในการประชุมครั้งนี้หรือไม่แม้ว่าจะเป็นไปได้ต่ำเพราะยังลด คิว อี ยังไม่เสร็จสิ้นแต่หากเฟดจะเลือกแนวทางจะยิ่งทำให้ตลาดเกิดความตื่นตระหนกและสินทรัพย์เสี่ยงอาจถูกเทขายเพิ่มขึ้นรวมถึงทองคำด้วยเช่นกันแต่หากเฟดยืนยันที่จะไม่เปลี่ยนแปลงแนวทางคือขึ้นดอกเบี้ยเดือนมีนาคม ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หลังลด คิว อี เสร็จสิ้นอาจทำให้นักลงทุนคลายกังวลและราคาทองคำดีดขึ้นมาได้เพราะตลาดได้รับข่าวไปแล้วแต่ถ้าขึ้นเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาจทำให้ราคาทองคำลดลงอย่างแรงครับท่านผู้ชมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและคอยติดตามเป็นกำลังใจให้ตลอดมาท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรหรือต้องการพูดคุยทักทายสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ